สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับพี่ๆกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับพี่ๆเนาะก็ ท่านใดเนาะที่นะครับอาจจะกลับไปถึงบ้านแล้วนะครับเนาะที่ว่าเดินทางกลับบ้านก็ ดีใจด้วยนะครับเนาะได้อยู่กับแม่กับครอบครัวนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขนะครับพี่ๆเนาะ ก็สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามาในหนึ่งรอบเนาะหลุดไปเช้านะครับ เช้าเนี่ยผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออกเก้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆไม่มาเนาะ ส่วนรอบบ่ายให้แปดกับสี่ผลที่ออกสอง สี่ เก้ากับสาม เจ็ดใครรูดที่สี่นะครับพี่ๆเข้าไปที่สี่ เก้าตรงๆเน้นๆนะครับ ก็ยังดีเนาะรอบบ่ายมานะครับเช้าหลุดบ่ายมานะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางหุ้นหุ้นด้วยนะครับหุ้นแล้วก็ในรอบ วี ไอ พี ด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับผมทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับพี่ๆก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับเนาะเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับหรือว่าท่านใดจะไปตรงหน้าช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับไปใน เขาเรียกว่าช่องชุมชนเนาะผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้ก็สามารถเพิ่มเพื่อนทักทายมาหาผมได้นะครับ แนวทางในรอบเช้า วี ไอ พี นะครับวันนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์นะครับให้เก้ากับ ห้านะครับผม สายรูดให้ไปที่ เลขห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด สามตัวให้ไปที่เก้า ห้า สองนะครับ ในรอบเช้า วี ไอ พี นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผม ในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่นะครับได้ตัวเด่นเหมือนเดิมเนาะเหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็มาสายรูดสายเจาะนะครับ วันนี้ขอให้สี่ยังอยู่นะครับผม สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด แปด สาม แปด เจ็ด แปด เก้า สามตัวให้ไปที่แปด สี่ สามนะครับผม เมื่อวานนี้สี่ เก้าเนาะวันนี้ขอให้มาสี่ สามนะครับ นะครับในรอบ วี ไอ พี ก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับในรอบ วี ไอ พี ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับผมวันนี้ หุ้นปกติ ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับหุ้นเนี่ยเดินไม่ดีเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ท่านใดที่ยังไม่แน่ใจก็ ลองใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมนะครับก็รับชมเป็นแนวทางก่อนเนาะก็ยังไม่ต้องตามน้องแอดก็ได้นะครับเพราะว่าในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผม หลุดส่วนมากเลยนะครับพี่ๆหลุดส่วนมากเลยนะครับเนาะสำหรับในรอบหุ้นนิเคอินะครับ อาทิตย์นี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็ขอให้มาเด้งๆนะครับ ในรอบเช้านะครับที่ผมคิดคำนวณได้ก็จะเป็นในที่เลขแปดกับเลขศูนย์นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์เช้านี้นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด สามตัวให้ไปที่แปด ศูนย์ ห้านะครับผม นะครับ อันนี้ในรอบเช้าปกตินะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผม ในรอบบ่ายได้เลขสองกับเลขห้านะครับสองกับห้า สายรูดให้ไปที่ เลขห้านะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง แปด สามตัวนะครับผมผมให้ไปที่ สอง สอง ห้า หนึ่งนะครับพี่พี่ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆเนาะนะครับขอให้แนวทางเดินดีนะครับอาทิตย์นี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ให้การติดตามเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ